สวัสดีครับพ้อกับผมลูกซายใหญ่เกษตรเลาะสวนครับ วันนี้มีปัญหาเรื่องรถครับสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังครับผม สัญญาณไฟขึ้นหน้าจอครับ T-BELT สั่นครับผมขึ้นหน้าจอรถใหญ่ที่ใส่อยู่ซุมือนะครับ ก็เลยไปปรึกษาช่างแล้วล่ะครับ ช่างกับบอกว่าให้ไปซื้ออะไหล่มาโลดว่าสั่น ราคาพันเจ็ดหกสิบบาทครับผมสั่งจากเน็ตนะครับชุดนี้นะครับผม ชุดสายพานสั่นสัญญาณเตือนว่าต้องเปลี่ยนว่าสั่นครับ คันบ่เปลี่ยนกับเพิ่นช่างเพิ่นก็ว่าโอ้สิเสียหลักพันก็เป็นหลักหมื่นเด้อว่าซั่นครับ ก็ได้มาปรึกษาช่างสั่งของเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวที่ให้ช่างเพิ่นยืนยันอีกทีว่ามันสิเป็นหยังนะครับถ้าบ่เปลี่ยนครับ คันบ่เปลี่ยนมันสิมีปัญหาหยังบ่ครับช่าง
ก็ขาดถ้าสายพานขาดนี่ก็เฮ็ดให้เครื่องพัง
สมมุติ อ๋อเครื่องพัง
ครับฝาสูบพัง
สิเสียหลักพันนี่สิเป็นเสียหลักเท่าใดครับบัดนี้
หมื่นครับ
โอ้ยระดับหมื่นเลยบ่ครับ
ครับผม
โอ้สัญญาณอันตรายสัญญาณเตือนนะครับถึงเวลาต้องเปลี่ยน เปลี่ยนสายพานครับผมสายพาน timing นะครับก็ยังช่างเพิ่นแนะนำมาละครับผม ต้องเปลี่ยนนะครับถ้าสายพานขาดมามันก็สิยุ่งยากนะครับผมทำให้เครื่องพังได้นะครับ เกี่ยวกับลูกสูบว่าซั่นครับเพิ่นว่าครับผม ก็จัดการเปลี่ยนครับ ช่างบอกว่ารถ ดี โฟร์ ดี รุ่นนี้นี่ ตั้งเป็นครับผมแสนห้าเนี่ยมันจะเตือนให้เปลี่ยนสายพานนะครับผม กะค่าบ่เปลี่ยนกับเป็นหามันจะเกิดหลายๆอย่างนะครับเราก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับผม รถรุ่นอื่นๆก็ถามเพื่อนเพื่อนก็ว่ารุ่นอื่นก็เป็นโซ่ว่าซั่นครับส่วนหลายนะครับยี่ห้ออื่นนะครับผม เอ่อต่อไปช่างก็สิเซ็ตเครื่องบ่ช่างคือเอิ้นหยังเอาครับ
ดับไฟครับดับไฟ T-belt
อ๋อ ดับไฟ T-belt นะครับดับไฟ T-belt นะครับผมหลังจากเปลี่ยนอะไหล่ทั้งหน้าเรียบร้อย ก็มาจัดการดับไฟนะครับ ช่างสิตั้งให้อยู่แสนกิโลนะครับเนาะ
ครับ
บ่ตั้งถึงแสนห้า ช่างเพิ่นว่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรที่เราซื้อมามันจริงหรือปลอม นะครับ อาจจะเขียนว่าจริงอยู่แต่ว่าเราก็บ่มั่นใจนะครับผมอาจจะมันใส่บ่ดีคือของเก่าของศูนย์เขา ตั้งไว้แสนกิโลเพื่อความชัวร์นะครับผม จะได้ไม่มีปัญหาทีหลังนะครับ อันนี้รอบคอบไว้ก่อนนะครับช่างเพิ่นว่า เพิ่นกำลังดับไฟอยู่นะครับ ดับไฟ T-belt หลังจากช่าง ดับไฟแล้วนะครับมาลองสตาร์ทเบิ่งนะครับ ว่า T-belt มันจะขึ้นอีกบ่นะครับหลังจากเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยนะครับ อ่าหายแล้วครับตอนนี้ ไฟ T-belt นะครับ T B E L T นะครับหายแล้วนะครับผม เปลี่ยนเรียบร้อยครับ ต่อไปก็สบายใจแล้วครับผม แสนห้าครับขึ้นทุกคันครับของโตโยต้านะครับผมแสนห้าประมาณนี้แหละครับ ก็อีกแสนห้ามันจังจะขึ้นนะครับ แต่ว่าเครื่อง รถของผมผมตั้งไว้แสนหนึ่งนะครับผมก็ที่สองแสนห้าพุ่นละครับ จังสิได้เปลี่ยนอีกที่นะครับผม ขอบคุณผู้ติดตามรับชมรับฟังนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ลูกซายใหญ่เกษตรเลาะสวนขอลาพี่สำนีนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ